หน้าก็คือเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่เชื่อว่าหลายๆคนลากันไปตั้งแต่ศุกร์ที่ผ่านมานะคะในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการเดินทางหนึ่งนั้นคือท่าอากาศยานดอนเมืองเขาบอกเลยตอนนี้เตรียมความพร้อม
ใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในการดูแลรองรับผู้โดยสารในการไปฉลองเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านคุณวิจิตรแก้วไซเทียมผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่า เอ โอ ที นะคะออกมาระบุเลยกำชับเลยค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มกำลังนะคะในการรองรับผู้โดยสารในช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คนต่อวันโดยช่วงเวลาที่มีผู้โดยสารหนาแน่นที่สุดหรือว่า peak period นะคะทั้งเที่ยวบินภายในประเทศระหว่างประเทศคือตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงแล้วก็ สี่โมงเย็นถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะคะขณะที่ช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็จะมีผู้โดยสารเที่ยวบินภายในประเทศหนาแน่นเป็นพิเศษเนื่องจากมารอนะคะที่จะขึ้นเที่ยวบินแรกของทุกสายการบินด้วยทางนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็วราบรื่นในการเดินทางท่านบอกเลยอยากจะขอความร่วมมือนะคะผู้โดยสารที่จะเดินทางเนี่ย ให้มาถึงสนามบินล่วงหน้า สองถึงสาม ชั่วโมงก่อนไฟล์บินจริงนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือตรวจสอบข้อมูลเที่ยวบินก่อนเดินทางป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางคนมาเร็วเนี่ยมาถึงแล้วอาจจะเผลอหลงลืมบัตรนู่นนี่พาสปอร์ตต่างๆนานายังพอที่จะกลับไปเอาทันแต่ถ้าเลยกว่านั้นก็ไม่ทันแล้วนะคะแต่ถ้าบ้านไกลก็อีกเรื่องหนึ่งท่านก็มาตรวจ พื้นที่ด้วยตัวเองเลยนะคะ นอกจากเรื่องของสายการบินเที่ยวบินต่างๆเรื่องของการขนส่งทางรางก็สำคัญค่ะคุณพิเชษฐ์คุณาธรรมรักษ์อธิบดีกรมการขนส่งทางรางเปิดเผยถึงแผนการอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยรองรับการเดินทางของประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคมจนถึง ห้า มกราคมปีหน้านี้รวม สิบเอ็ด วันเลยของกระทรวงคมนาคมก็มีการคาดการณ์นะคะว่าจะมีประชาชนใช้บริการระบบรางรวมกว่า หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะคะเรียกว่าต่อเที่ยวหรือว่าต่ำกว่าประมาณการ หนึ่งแสนหนึ่งพัน คนต่อเที่ยวหรือว่าต่ำกว่าประมาณการร้อยละ ห้าจุดแปดเก้า นะคะก็แบ่งเป็นรถไฟระหว่างเมืองของการรถไฟแห่งประเทศไทยจำนวน แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนต่อเที่ยวแล้วก็รถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลแล้วก็รถไฟชานเมืองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนต่อเที่ยว แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะรฟท.เองได้พ่วงตู้โดยสารไปกับขบวนรถโดยสารที่มีผู้โดยสารหนาแน่นแล้วนะคะแล้วก็มีการจัดขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารเที่ยวกลับสองขบวนด้วยอย่างที่ขบวน เก้าแปดสี่ ชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพอภิวัฒน์แล้วก็ขบวนที่หกเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ อันนี้แก้ปัญหาเบื้องต้นเลยนะถ้าขบวนไหนดูแล้วมันน่าจะเกินกว่าขีดจำกัดเสริมไปเลยนะคะท่านบอกตอนกลับก็จะมีเสริมแบบนี้ด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน เรื่องของการใช้ระบบรางหรือว่ารถไฟนั่นเองส่วนเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกังวลค่ะมีการกำชับเจ้าหน้าที่บนขบวนรถในสถานีประชาสัมพันธ์ผู้โดยสารงดนั่งและยืนบริเวณบันไดและบริเวณรอยต่อของตู้รถไฟเพื่อป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้เรื่องของการพลัดตกจากขบวนรถนอกจากนี้แน่นอนตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้ปฏิบัติงานก่อนปฏิบัติหน้าที่ ในการเดินรถขนส่งทางรางก็คือเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนปฏิบัติหน้าที่โดยไร้แอลกอฮอล์ไม่ขาดสติอย่างแน่นอนแล้วก็มีการประสานฝ่ายความมั่นคงช่วยดูแลในพื้นที่ระบบรางมากขึ้นด้วย ต้องบอกมันเห็นภาพของการบูรณาการร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโดยสารโดยเครื่องบินทางรางเมื่อวานเราก็มีพูดถึงการโดยสารทางรถโดยสารด้วยก็มีการดูแลกำชับเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่เองไม่ดื่มแอลกอฮอล์งดดื่มโดยเด็ดขาดแล้วก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ บขสด้วย ค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ
อืม